ค่ะ มืดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิบ่ได้วิดน้ำออกจากเฮือนอีกบ่ เบิ่งเพิ่นมักย่องเพิ่นหลาย โอ้ย เพิ่นมักย่องแฮง มืดมาอีกแล้วพี่น้อง ตั้งเค้าดำปื้อมาอีกแล้ว ตายแน่ๆ งานนี้แม่ใหญ่วัน โอ้ย เลือดแดงจึ่งขึ่ง ตั้งเค้ามาอีกแล้ว มื้อแลงนี่สิบ่นำมาอีกจากบ่ โอ้ย สิเก็บของทันบ่น้อพี่น้องเอ้ย ป่าทุเรียนเพิ่นออนซอนหญ้าเด้ เกี่ยวให้งัวเนาะ เกี่ยวให้งัวให้ควายเฮากิน ฝนตกมาคู่มื้อคู่มื้อ ดูทางมันขึ้นเต็ม ต้นทุเรียนเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว โอ้ย ดำปื้อมาอีกแล้ว ใจบ่ดีละข่อยนี่ เขียวปืดมาแล้ว มันตกแฮงๆ มันก็ไหลบึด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 เข้าไปในเฮือนหมด โอ้ย อย่าตกแฮงเด้อ คันตกพี่น้องเอ้ย อย่าตกแฮงหลายเด้อ ห้องน้ำ บรรยากาศเย็นดี ร่มรื่นแจ่มใส โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ดำปื้อมาแล้ว ข่อยเราสิเมื่อยเด้อบาดนี้ เมื่อยไว้ถ่าแล้วเด้อ คันดำๆ มาจังซี่ เอาระวังรถนะลูก โอ้โห ระวังน้องด้วย โอ้ย ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย เขียวอุ้มทุ่ม เกี่ยวให้งัวให้ควายเฮากินอยู่บ้านเฮาเนาะ ตาออนซอนคักออนซอนแน่ เขียวปึ๊ดเลย เงียบหลาย บ่มีลูกค้า หาย่างเล่นดองๆ แดงๆ ก่อน ว่าจั่งใด คลองน้ำตกเรา หอยเชอรี่เกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอีกแล้ว เอาไปผ่าย่างปลาถัง ผ่าย่างปลา โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มืดตึ๊ดตื๋อมาแล้ว ดำบึกเลย ลงวันนี้ตายคักๆ เด้อข่อยมื้อแลงนี่ ถ้าโง่นนี่แล่นเข้ามาเฮือนข่อยนี่ ข่อยสิได้หอบผ้าห่มผ้าแพรขึ้นสูงแล้ว โอ้ย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย